ไอ้ที่หักก็ไม่ใช่อะไรนะอุบัติเหตุ มอเตอร์ไซค์ ล้ม มอเตอร์ไซค์ลงขา หัก ข้อเท้าก็แตก แขนก็หัก หมอจะให้เอาออกหรือเปล่าไม่รู้นะลุ้นนะเนี่ยผมอะ เหล็กที่ฝังอยู่กับแขนผมเนี่ย รอบสองผม ล้มอยู่ตรงนี้เลย <laughs> ลื่นปื๊ดตรงนี้เลย ลื่นเสร็จเข้านี่เลย <laughs> นวมินทร์นี่เลย <laughs> อยู่ใกล้ๆเลยนี่แหละ รอบสองนี่ล้าวเขาก็เลยเข้าเฝือก ตรงนี้เลยแหละลาดมินนี่แหละ หลังจากพักได้2 เดือน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ channel Daddy Nu วันนี้ผม ต้องไปหาคุณหมอซะหน่อย คุณหมอนัดผมไว้วันนี้ <laughs> ต้องไปดูแขนผมก่อน แขนที่ผมเคยหักไง หมอที่เคย ผ่าตัดใส่เหล็กให้ผม นัดเข้าไปดูผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆมัน เจ็บๆแขนไง ไม่รู้ว่าเหล็กที่ใส่อยู่มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็เลยจะ ไปให้คุณหมอเขาดู คุณหมอเขานัดไว้ วันนี้ เฮ้ย จะเป็นอะไรหรือเปล่าแขนผม จะต้องเอาเหล็กออกหรือเปล่า นี่ผมก็ใส่มาตั้ง นานแล้ว ใส่มาได้ตั้งแต่ปี53อ่ะ มาถึงตอนนี้ก็ ประมาณ14 ปีไปเนี่ย เขานัดบ่ายโมงผมก็ไปก่อน นี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว ก็โรงพยาบาลแถวมีนบุรีแหละ นวมินทร์ 9ประกันสังคมผมอยู่ที่นั่น ไอ้ที่หักก็ไม่ใช่อะไรนะอุบัติเหตุ มอเตอร์ไซค์ ล้ม มอเตอร์ไซค์ลงขา หัก ข้อเท้าก็แตก แขนก็หัก แบบว่าหักเลยครับหักเลย ที่เห็นใน แผ่นเอ็กซเรย์นะ ไม่ได้ร้าวนะมันหักออกจากกันเลย เห็นชัดเลยว่าหัก ก็ <laughs> สมัยเป็นหนุ่มๆวัยรุ่น <laughs> ขี่รถไปหาแฟน ตอนนั้นแฟนก็ ทำงาน อยู่ อยุธยาอำเภอเสนา ผมก็ไปหานี่แหละ เย็นวันศุกร์อย่างนี้วันหยุดอย่างนี้ ผมก็ขี่รถไปหา แฟน สมัยนู้นสมัยเป็นวัยรุ่นนู่น เท่าที่จำได้นะขากลับมา แล้วล้มไอ้ที่ล้มนี่ผมยังไม่รู้เลยว่าผมล้มอยู่ตรงไหนแถว ถนนเส้นนั้นนะ แถวเสนานะ ก็มาเสนาแล้วก็จะมารังสิต นี่แหละผ่านฟิวเจอร์แล้วก็นี่แหละที่ผมผ่าน สะพานใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็เข้ามา เส้นไหนวะ แฟชั่นเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นอะไรวะอีก นี่แหละ แต่ก่อนผมก็ไปหาแฟน ก็ประมาณ เกือบ100 โลอ่ะจากที่ทำงานผมนะจากที่นี่นะ100 โลเลย วันหยุดไปหา แล้ว ตอนนั้นก็ทำงานเข้ากะ ก็จะเข้า2 ทุ่ม ทำงาน2 ทุ่มก็ออกมา ประมาณ6 โมง 6 โมงครึ่งก็ ล้ม <laughs> ไม่ได้เลย สลบไป2 วัน แฟนก็ ดูแล <laughs> แล้วก็ อยู่โรงพยาบาลแฟนอยู่คืนหนึ่งมั้งแล้วก็ประกันสังคมที่นี่ก็เอามา นวมินทร์ 9นี่ ก็มานอนอยู่นี่3 เดือน เพราะว่าขาหักแขนหักเพราะมอเตอร์ไซค์ เวฟ <laughs> อาการหนักเอาเรื่องอ่ะ เดี๋ยววันนี้ไปคุณหมอจะว่ายังไงนะ แฟนผมยังจำชื่อคุณหมอได้เลย <laughs> ผมยังจำไม่ได้เลยมา14 ปีแล้วแฟนจำได้เลยตอนนั้นก็ แฟนก็ เพิ่งจบพยาบาลมาได้ปีหนึ่งนี่แหละ ก็ดูแลผมอย่างดีอ่ะ หมอจะให้เอาออกหรือเปล่าไม่รู้นะลุ้นนะเนี่ยผมอะ เหล็กที่ฝังอยู่กับแขนผมนะ หลังจากล้ม <laughs> ผมไม่กล้าขี่มอเตอร์ไซค์อยู่2 ปีอะ จากที่แขนหักขาหักอะ พอหายแล้วก็ซื้อรถใหญ่เลย ซื้อ4 ล้อขี่เลยกับแฟนเลยมอเตอร์ไซค์นี่เลิกขี่เลย ไม่รู้ยังไงเนี่ยมันนึกอยากได้ bigbike นะ แต่คุณหมอก็ <laughs> น่าจะมีข้อมูลผมอยู่เนาะในโรงพยาบาลเนาะ เคสของหมอคนนี้คนนี้คนนี้ผมเป็นคนไข้ของแก แกดูแลผมดีอยู่นะ โอ้โห แต่ลืมหน้าแกแล้วแหละ แล้วมีล้มรอบสองอีกนะผมอะ รอบนี้ <laughs> ปีที่ผมป่วยนะ ผมหยุดงานไป6 เดือนน่ะ ครึ่งปีอะ พอหาแล้วแหละ ก็มาทำงานพักได้2-3 เดือนนะ คราวนี้มาล้มแปะอีก ถนนลื่น ต้องเข้าเฝือกอีก <laughs> เข้าเฝือกอีก2 เดือนถึงจะได้ทำงานโอ้ยว่าปีวันนั้นเป็นปีที่ผม เจ็บตัวเยอะเลย น่าจะช่วง อายุเท่าไหร่วะ24หรือเปล่า23 24นี่แหละช่วงนี้แหละ ตื่นเต้นนิดๆนะผม <laughs> ตื่นเต้นว่าคุณหมอเขาจะว่ายังไง อะไรเลี้ยวรถเหรอ อ๋อ ติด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 คันใหญ่ คุณหมอจะว่ายังไงวะเนี่ย หวังว่าคงไม่เป็นอะไรมากเนาะ ไฟแดงไฟแดงให้ขนมคน ให้คนข้ามไป เรียกเบรกเบรกเบรก นี่รอบสองผม ล้มอยู่ตรงนี้เลย <laughs> ลื่นปื๊ดตรงนี้เลย ลื่นเสร็จเข้านี่เลย <laughs> นวมินทร์นี่เลย <laughs> อยู่ใกล้ๆเลยนี่แหละ รอบสองนี่ล้าวเขาก็เลยเข้าเฝือก ตรงนี้เลยแหละตลาดมินนี่แหละ หลังจากพักได้2 เดือน อะไรเนี่ยเทศกิจหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่แหละนี่แหละ ถึงแล้วถึงแล้วครับถึงแล้ว นวมินทร์ 9พี่แท็กซี่ไปก่อน <sighs> เช่าจักรยาน ชิดซ้ายแล้วมีที่จอดให้ผมเปล่าวะเนี่ย ต้องมีสินี่ไง โอ้โห โชคดีโชคดีมีที่จอด เจ็บ ถึงแล้ว ยื่นเอกสารได้ครับ